สวัสดีครับปกติ Devilrose Hell ตอนนี้ผมในเกม Minecraft แล้วครับ part ที่3แล้ว แต่ตอนนี้ ตัวหิวมาก เอาละ เดี๋ยว ก็ต้องการที่ ใส่เนื้อ ข้าหิวมาก ตอนนี้เราก็มา ตอนนี้ไปดูข้างนอกก่อน ไม่ใช่ชุด ว้าว ตรงนี้ก็มีแร่ธรรมชาติ เดี๋ยวเอาเนื้อซอมบี้ไป กินมากไม่ดีครับ ไป แล้วก็อย่าลืมที่จะปลูกต้นไม้เนี่ย เอาล่ะโอเคแล้วก็ ไอ้นี่ต่อ กันไม่ให้มันเข้ามา ของน่าจะเสร็จแล้ว โอเคแล้วเราทำฐานละ โอเคได้เนื้อมาแล้ว โอเค ขุดต่อ ฐานนี้ก็สำคัญตอนนี้เราต้องหาห้อง เจาะไป เราก็เดินไปทางนี้ แต่ไม่เป็นไรล่ะ ข้างใน ไม่ต้องกังวลนะ เขาบอกว่าเหล็กมันจะอยู่ข้างใต้หรือเพชรจะอยู่ข้างใต้แต่ตอนนี้ เราขุดเป็นขั้นบันได แต่ตอนนี้สลับจากขวานกลายเป็นทองก่อน ที่เราจะต้องปักไข่เอาโอเค ขุดต่อไป เฮ้ย ผมเชื่อว่ามันต้องมีเหล็กอยู่ในบ้าน เอาเท่สัตว์เป็นไงใช้ทอดขุดด้วย สวัสดี ในที่สุดก็ได้ขั้นบันไดแล้วนะ ผมต้องหา ไม้เพิ่ม ก่อนอื่นนะ จัดบ้านก่อน โอเคเวลากลางคืนได้ไม่มืด ไปหาไม้ก่อนว่ามั้ง ไม้จะหมดละ บ้านเรามี ไม่ต้องกลัวว่าซอมบี้จะออกมาไม่มี ไงไก่